นะครับมาพบกับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับวันนี้จะมา อาจจะเรียกได้ว่าถอดบทเรียนนะครับ จากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับว่า เราได้รับบทเรียนอะไรบ้างควรจะถอดบทเรียนเพื่อจะได้ปรับปรุงนะฮะ แก้ไขในการรับมือสถานการณ์ให้ดีขึ้น สวัสดีครับคุณวีระศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วบ่ายโมง 20โดยประมาณ เกิดแผ่นดินไหวในเมียนมา ลึกลงไป ในผิวโลกประมาณ 10 กิโลเมตรต้องถือว่าก็ตื้นพอสมควร แล้วก็ก้าวไปสู่ การ มีการ สั่นไหวมาจนถึงกรุงเทพมหานคร รอยเลื่อนนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่ก็ส่งผลมาจนถึงในประเทศไทยได้ แล้วก็เชียงใหม่ก็มีอาคารที่ ตอนนี้ยังไม่สามารถอนุญาตให้เข้าไปใช้ได้ กรุงเทพ มีอาคารที่ถล่มลงมา และแต่ที่เหลือก็ต้องถือว่านะครับ งานนี้เป็นการปลุกตื่นที่สำคัญ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเล่าเรื่องอื่นๆก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับแรงงานแล้วก็วิศวกรที่เข้าไปคุมงานอยู่ในอาคารที่ถล่มลงมา อาคารของสตง.แล้วก็ ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเมียนมาเองก็กำลังไต่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผมได้สืบทราบมาว่า องค์กรของสหรัฐที่เขาติดตามเรื่อง สภาวะทางภูมิศาสตร์เขาคาดการณ์ว่าตัวเลขการสูญเสียในเมียนมาน่าจะหลายหลายพันคนทีเดียว ตอนนี้เพิ่งออกมาประมาณยังไม่ 2,000 นะครับ แต่ขณะนี้การให้ความช่วยเหลือกำลังเริ่มขึ้น ประเทศไทยโดยกองทัพไทยก็ส่งแพทย์กองทัพเข้าไป 49 คนเข้าไปแล้วตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ ซึ่งก็หวังว่าจะมีส่วนช่วยทำให้คลายทุกข์ให้กับพี่น้องในเพื่อนบ้าน แล้วก็คลายทุกข์ให้กับ คนจริงเหยื่อที่เกิดขึ้นในการตึกถล่มครั้งนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยซะด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่นี้ผมในฐานะที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องการบริหารเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉิน มาแล้วหลายกรณี งานนี้ต้องถือว่ามี สาระสำคัญจริงๆที่เราต้องเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องการจะป้องกันแผ่นดินไหวอย่างไร เพราะว่าเอาเข้าจริงๆ มันก็เป็นเรื่องที่ หนึ่งเตือนก่อนล่วงหน้ามันเป็นไปแทบไม่ได้ ถ้าจะรู้ล่วงหน้าก็จะรู้ล่วงหน้าไม่กี่นาที แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ในต่างประเทศเขาก็ทำกันอยู่นะครับตัวอย่างที่ควรจะใช้ในการเอามาดู ญี่ปุ่นนะคงเป็นของดีที่สุดในโลกนะครับรองลงมาคือสหรัฐอเมริกาเขาเจอแบบนี้อยู่บ่อยๆทั้งคู่เป็นประเทศที่ร่ำรวย มีเทคโนโลยีและก็อยู่บนรอยเลื่อนโดยตรง มีอีก2ประเทศที่อยู่บนรอยเลื่อนโดยตรงแต่ไม่ใช่ประเทศร่ำรวยที่สุดแต่เขาก็ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้มาตลอดคืออินโดนีเซีย อยู่ในเขตแผ่นดินไหวเขาอยู่บนรอยเลื่อนตรงๆขนาดใหญ่ด้วยมีภูเขาไฟด้วยอีกต่างหากแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยก็อยู่บนรอยเลื่อนแล้วก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยมาก เราอาจจะดูได้ทั้งจาก ทั้งขั้วที่เขารวยและมีเทคโนโลยี กับขั้วที่ไม่ได้ร่ำรวยที่สุดแต่ก็เจอเหตุแบบนี้บ่อยๆว่าเขาทำยังไง เราเนี่ยไม่อยู่บนรอยเลื่อนและไม่ได้เจออย่างนี้บ่อยและรอยเลื่อนนี้ที่อยู่ในเมียนมาเขาเลื่อนครั้งสุดท้ายใหญ่ๆแบบนี้ ประมาณ100 ปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ที่ คณะวิทยาศาสตร์จุฬา เขาก็บอกว่ารอยเลื่อนนี้เขาจับตาดูอยู่แล้ว แล้วก็มันก็ทำพฤติกรรมตามลักษณะที่มันเคยเป็น คือมันเลื่อนประมาณอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นความรู้แต่เป็นความรู้ทางในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ทักษะที่ผมมีคือทักษะในการสื่อสาร สาธารณะ แล้วผมก็คิดว่าในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมานับแต่เกิดเหตุ เราจะได้รับทราบว่าหนึ่ง ที่ทวงถามกันมากคือ SMS ที่รัฐมีระบบเตือนภัย พิบัติแห่งชาติ มัน ออกมาแล้ว ออกมาสาระว่าอะไรไปถึงคนกี่คน แล้วทำไมมันออกมาห่างจากหลังเวลาเกิดเหตุรู้หรอกว่าเตือนก่อนเกิดเหตุไม่ได้แต่คำถามคือหลังเกิดเหตุทำไมมันใช้เวลานานนัก อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องถัดไปก็คงจะเป็นว่า ถ้ามีสาระที่ออกมาซึ่งผมได้เห็นสาระของสิ่งที่ส่งออกมาแล้วล่ะแม้ว่าตัวผมจะไม่ได้รับนะครับแล้วอีกหลายคนที่อยู่ใกล้เคียงกันก็บอกเขาก็ไม่ได้รับแต่ผมก็ไปหาอ่านจากคนที่ได้รับ ก็เห็นว่าสาระของเขาก็ใช้ได้นะครับข้อความสั้นๆที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ออกจากอาคารสูงอย่าใช้ลิฟต์เด็ดขาดอย่าไปถ้าออกมาข้างนอกแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าก็ถือว่าโอเคใช้ได้ อย่างไรก็ดี ส่วนใหญ่แล้วก็ เราได้รับทราบข้อมูลเรื่องนี้เราท่านนะทั้งในกรุงเทพและในที่อื่นๆเราท่านได้รับทราบเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย มาจาก ข่าวสารทางโซเชียลมีเดีย ในสุดก็หากันจนได้แหละ แล้วก็รู้เองว่าถ้าเป็นแบบนี้ไซส์ขนาดนี้แล้วมันโยกไหวอยู่นานขนาดนี้ พวก Gen X ก็บอกว่าเอ๊ะรู้ว่าฉันหน้ามืดนะ Gen Y ก็นึกว่าตัวเองจะพักผ่อนไม่พอ หรือไม่ก็ Gen Z เขาบอกว่าไม่เกี่ยวเขามองปุ๊บเขารู้เลยว่าโคมไฟสั่นไหวแผ่นดินไหวแน่นอนเห็นไหมฮะการตอบสนองของคน generation ที่ต่างกันอายุต่างกันประสบการณ์ พอกันนะคือต่างก็ไม่เคยเจอแผ่นดินไหวในประเทศไทยทั้งนั้นแหละแต่ตอบสนองต่างกันแปลว่าฐานความรู้ ยังไปไม่ค่อยมากพออันนี้แปลว่าความรู้ ทั่วไป อันที่สอง ทุกคนก็แห่กันออก ใช่หลายคนเขาบอกว่า ก็ดีนะคราวนี้ไม่ค่อยมีใครติดอยู่ในปล่องลิฟต์ นะทุกคนก็พยายามเดินบันไดหนีไฟนี่แหละเพียงแต่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่าบันไดหนีไฟจะสามารถมีเสียงดังเอียดอาร์ตของอาคารที่กำลังลั่นดันสนั่นขนาดนั้นและมีข้าวของเศษปูนเศษอิฐเศษอะไรต่างๆหล่นร่วงลงมาอยู่เรื่อยๆอันนั้นก็เป็นความรู้ใหม่ประสบการณ์ใหม่ของคน เอาละทุกคนลงถึงพื้นเสร็จโรงพยาบาลทีนี้โรงพยาบาลเข็นคนไข้ออกมาลงมาที่พื้นเหมือนกัน แทบจะทุกโรงพยาบาลเลยนะครับ เพราะนั้นก้อนที่หนึ่งเลยว่า งั้นข้อมูลสื่อสารสาธารณะถ้ามันสามารถออกแบบได้ใหม่ มันน่าจะเป็นเรื่องของการ หนึ่งแจ้งเตือนภัยทันทีที่เกิด ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ควรจะบอกด้วยเลยว่าจริงๆแล้ว AI ขณะนี้มันสามารถทำงานได้แล้วนะครับที่จะบอกว่า อาคารที่ท่านกำลังอยู่ส่วนที่ท่านกำลังอยู่โซนที่ท่านกำลังอยู่ มันอยู่ในอาคารที่ก่อสร้างก่อน 2550 หรือไม่ ถ้าใช่ เป็นพวกก่อนหน้านั้น ท่านก็อย่าเพิ่งหวังว่าอาคารมันจะรับแรงกระแทกทางแผ่นดินไหวได้ดีเพราะนั้นลงล่างก่อนนะดีแน่แต่ก่อนที่จะไปก่อนที่จะคิดออกไปไหนเลย ให้ดูก่อนว่าของหล่นกันพอใจหรือยัง เพราะของหล่นเนี่ยมันจะหล่นในช่วงแรกๆและหลังจากนั้นแล้วถ้าหากมันจะมีการบิดตัวของอาคารอะไรตามมาทีหลังนะครับ เพราะนั้นก็เป็นที่มาที่ว่าในถ้าเราดูในบทเรียนของญี่ปุ่น จีนและอื่นๆที่เขาผ่านประสบการณ์แผ่นดินไหวสิ่งที่เขาสอนเด็กมาเสมอคือมีอะไรเกิดขึ้นมุดใต้โต๊ะก่อน สองอย่าไปอยู่ใต้คานเพราะถ้าเกิดปัญหาอาคารจะเป็นลายไปคานคือตัวที่มันจะพังลงมาซะก่อน สามอย่าไปอยู่ใกล้ประตูหน้าต่างละเข้าใจได้ ตอนนี้ก็ลงพื้นครับ เอาลงพื้นตอนลงแรกๆนี่ไม่เป็นไรแต่ผมก็นึกอยู่ในใจเหมือนกันนะครับว่านะดีนะคราวนี้ที่แผ่นดินไหวมาปลุกเตือนกันครั้งยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในตอนเย็นไม่ได้เกิดขึ้นในตอนฟ้ามืดและไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างฝนตกและไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ เด็กยังเปิดเทอม มหาลัยเขายังไม่ปิดเทอมไม่เป็นไรแต่เด็กโตแล้วแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กล่ะอนุบาลล่ะประถมล่ะ มัธยมต้นล่ะ พ่อแม่คงกังวลมากเลยนะเพราะพ่อแม่ลงจากตึกได้พ่อแม่ออกอะไรได้ตอนนี้ จบท่อนที่หนึ่งเอาตัวเองมาอยู่ในที่ ค่อนข้างปลอดภัยแล้วคำถามคือ ตึกส่วนใหญ่ก็บอกว่างั้นปิด ให้ทุกคนกลับบ้านเลย พอจะกลับบ้านเท่านั้นแหละทีเนี้ย ผมก็ออกจากบ้านเหมือนกันเพราะผมจะต้องไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง ตอนเย็นแล้วผมเห็นแล้วว่าเอาละ การสั่นสะเทือนเกิดขึ้นระหว่าง บ่ายโมงครึ่ง โดยประมาณ ผมไม่รอช้ารีบจัดการตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็ออกเดินทางเลย ออกมาจากบ้านประมาณบ่ายสามหวังว่าจะไปขึ้นเครื่องให้ทันสัก 6 โมงเย็นที่ดอนเมืองจากนนทบุรีปรากฏออกไปแล้วรถติดหมดเลยครับ ติดขาเข้าติดขาออกติดทุกเส้นทาง อ่ะเปลี่ยนใจโดดลงจากรถขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างมุ่งหน้าไปสนามบินก็เลยได้เห็นเลยนะครับว่าวิ่งไปตลอดทางนั้นก็โอ้โห ทุกคนเขาติดแงกกันอยู่บนถนนนี่ก็คือความยากลำบากแล้วนะ เพราะอะไรรถไฟฟ้าทุกสายทุกสาขาใต้ดินบนดินหยุดวิ่งหมดแม้กระทั่งรถไฟ ของการรถไฟเองเขาก็ต้องหยุดเหมือนกันเข้าใจได้ เพราะว่า เราได้เห็นคลิปแล้วนะครับว่ารถไฟฟ้าที่จอดอยู่ที่สถานีนะมันถูกยกกระแทกเบี่ยงไปเบี่ยงมาอย่างไรคงวิ่งต่ออันตรายนะ แต่พอเป็นเช่นนั้นแล้วก็ทำให้ระบบการขนส่งสาธารณะซึ่งต้องใช้พร้อมกันณเวลานั้นเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นใหม่ ว่าเอาละต้องปิดก็เข้าใจ แต่ว่าแล้วไงอ่ะทีนี้คนนับแสนนับล้านต้องออกเดินทางจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งดีนะไม่ต้องไปรับลูกรับเต้าที่โรงเรียนนะ แต่ก็ต้องมีจำนวนไม่น้อยหรอกนัด คุณตานัดคุณยายไว้จะไปรับจากการตรวจแพทย์หรือว่าจะไป รับมาจากร้านเสริมสวยทำผมสุดแท้แต่ละ ไปไม่ได้ แล้วเขาก็จะที่ตรงที่เขาอยู่นะเขาก็อาจจะถูกปิดแล้วก็บอกว่าให้ออกจากอาคารก่อน เอาละออกมานะแดดร้อนนะเรื่องหนึ่งนะครับหาร่มเงานะพอทนไหว แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งข้างหน้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วฝนตกหนักฟ้าคึกคะนองโอ้ทำยังไงเนาะ นั่นเรื่องถัดไป ก็นึกมาได้อีกว่าจริงๆแล้วมีการขนส่งทางน้ำนะครับที่
ครับ
ถ้าพอหมดการกระทบกระทั่งคลื่นกระแทกเกิดแน่ๆนะฮะเพราะว่าตามสระต่างๆสระบนตึกสระใน สระดินต่างๆนี่ก็น้ำกระชอกกันอุตลุดเพราะฉะนั้นอนุมานได้ว่า ตามแม่น้ำลำคลองก็คงจะมีการกระชอกอยู่บ้างแต่มันก็จะจบลงนะ แต่การขนส่งทางน้ำ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดียังทำได้ต่อไป แต่เราก็จะเห็นเลยว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนั่นก็เป็นอีกวิธีเลือกหนึ่งแต่ขอให้แน่ใจว่าคนขับเรือคนดูแลโป๊ะท่าเทียบเขาได้ผ่านกระบวนการฝึกซ้อมเข้าใจเรื่องความปลอดภัยแล้วจะให้ลงเปิดใช้กันโดยรวดเร็วอย่างไรและถ้าคนแห่กันจะลงจะต้องจะบริหารจัดการอย่างไรนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คนจะได้ออกเดินทางไปได้ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องว่า เอ๊ะมันควรไหมในอนาคตว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วถ้ามันเกิดไปเกิดในช่วงหน้าฝน เด็กเปิดเทอมคนต้องไปรับลูกรับเต้า ต้องมีแผนล่วงหน้าไหมเพราะถ้าให้แต่ละสถานที่จัดการของตัวเองนะทุกสถานที่จะปิดตัวเองไงแล้วก็ผลักความเสี่ยงออกไปอยู่บนท้องถนนไปว่ากันเอาเองก็แล้วกัน ไอ้อย่างเงี้ย ผมว่าต้องมีคนมาสื่อสารกันละว่าแล้วระบบกลางเนี่ยควรจะเอาอย่างไง นะเพื่อจะให้รู้หรือแม้กระทั่งนะฮะ สนามกีฬาไหม หรือว่าอะไรต่างๆที่มันพูดง่ายอยู่ในที่โล่งปลอดภัยมีห้องน้ำห้องท่าพอให้ได้ใช้ตัวเองรีบตรวจสอบตัวเองว่าตัวเองปลอดภัยแล้วอย่าปิดนะ ถ้าตัวเองปลอดภัยแล้วเปิดให้คนอื่นเข้ามาใช้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ห้างสรรพสินค้าให้คนออกไปเข้าใจเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าส่วนใหญ่ออกมาแล้วเป็นพื้นที่มีประดับตกแต่งอยู่บนเพดานฝ้าจะมีอะไรร่วงลงมาได้ง่ายแต่ถ้าเป็นสนามกีฬาของพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีแล้วมันจะค่อนข้างรับคนได้เยอะมีห้องน้ำห้องท่าให้ใช้นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ถัดไปก็จะเป็นว่าเอาล่ะเรื่องที่หนึ่งคือบอกให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นขั้นต่อไปคืออะไรสอง ถ้าคิดว่าเจ้าของสถานที่ผู้บริหารสถานที่คิดว่าจะต้องปิดได้แต่ว่า ส่วนกลางผู้บริหารถนนผู้บริหารระบบสาขนส่งสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยควรจะต้องออกแถลงการณ์แล้วว่า ฉันมีอะไรอยู่ที่ไหนอะไรกำลังทำอยู่ไอ้บอกปิดไม่มีกำหนดเนี่ยมันหมดท่าเลยนะเอา ก็ปิดได้เข้าใจได้แต่อย่างน้อยต้องบอกว่าปิดทุกอย่างจริงๆเหรอแม้กระทั่งจอดรถก็ไม่ได้เลยเหรอ เพราะถ้าเกิดเขาต้องการที่จะทิ้งรถอ่ะแล้วเขาจะไปแล้ว รถมันไปไม่ได้เขาต้องการทิ้งรถเนี่ยได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ค่าการคิดค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างๆเนี่ย ยกเว้นให้เขาก่อนประกาศไปเลยได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะได้ไม่ต้องโกลาหลกัน หนึ่งให้ออกจากที่ตั้งสองวิธีการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเพราะมันมีเหตุจำเป็นต้องทำใครไม่มีความจำเป็นให้พยายามอยู่กับที่ซะก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สามเมื่อกลับไปถึงเคหสถานสถานที่นัดหมายแล้วไปเห็นรอยร้าวรอยรั่ว ให้ทำยังไง อันนี้ก็ควรจะมีการสื่อสาร ตามต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับแน่นอนแล้วครับ จะเป็น SMS ก็ทำไปแต่ SMS มันไปถึงคนจำนวนมากซึ่งขณะนี้ยังไปไม่ถึงคนจำนวนมากนะครับ ผมก็เดาว่าคุณจิระผมไม่ก็ยังไม่ได้รับอยู่ดีนะ SMS ที่ว่า แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่า พอผมเปิดทีวี ผมไม่เห็นรวมการเฉพาะกิจ ผมไม่เห็นอักษรวิ่ง ผมไม่เห็นการแทรกเข้ามาในรายการ เร็วมากนัก เมื่อสอบถามไปยังพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ใน ห้องส่งเขาบอกว่าอ๋อตอนนั้นแทบทุกรายการต้องเอาตัวทุกคนออกจากห้องส่งเพราะมันมีของแขวนโคมแขวนอะไรต่างๆจะหล่นลงมาใส่เอาได้ แต่ว่าอันนั้นไงฮะเราถึงได้เห็นนะฮะว่าบางสถานีข่าวเนี่ยเขาก็ย้ายกันออกมาอยู่ที่สนามหญ้าแล้วก็ถ่ายทอดกันต่อเลยนะผมว่าอันนั้นนะชื่นชมเลยนะว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นผู้สื่อสารกับสังคม แล้วเขาก็ไปหา1ผู้รับผิดชอบ2ผู้มีทักษะในการสื่อสารมาเล่า ผมเห็นว่าถ้าจะมีท่อนต่อไปควรจะมีเรื่องการตัดคลิปนี้ออก YouTube ออกสื่อต่างๆแล้วก็หาอาสาสมัครแปลครับ แปลเป็นภาษาต่างประเทศซึ่งในที่นี้ผมไม่ได้กำลังพูดถึงเฉพาะนักท่องเที่ยว35ชาติ50ชาติที่อยู่ในประเทศไทยณเวลานั้นนะ อันนั้นพวกหนึ่ง ก็ต้องแปลแล้วเดี๋ยวเขาหาจริงๆเขาหาข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาหาได้เผลอได้เร็วพอๆกับเรา
ครับ
แต่ว่าที่ผมห่วงคือ ครอบครัวผู้ติดตามและแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทย ฟังภาษาอื่นก็ไม่ค่อยเข้าใจ ตัวสามีอาจจะไปรับจ้างอยู่ในไซต์งานตัวภรรยาและลูกอยู่ที่แคมป์ แต่แคมป์เนี่ยอาจจะปลอดภัยไม่เป็นไรเพราะอยู่ในที่เตี้ยแต่ก็ไม่แน่นะ แต่ว่าเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาจะต้องทำอะไรอย่างไรเพราะนั้นคลิปที่ออกมาได้ ก็จะได้ถูกแปลเป็นภาษาต่างประเทศ ไทย พม่า แล้วก็ภาษาท้องถิ่นของแต่ละพื้นที่นะออกมาให้คนสามารถที่จะกดหาในออนไลน์เนี่ย ได้ดูได้ฟังได้อ่านได้เร็วขึ้น แล้วถ้าใครยังไม่เห็นก็จะได้เอาข้อความนั้นส่งต่อไปได้แล้วทางการก็ค่อยตามไป พูดง่าย verify คือประทับตารับรองว่าอันเนี้ยข้อมูลเนี้ยใช้ รัฐเองก็เห็นด้วย แต่ดีที่สุดแน่นอนว่ารัฐเป็นคนเริ่มออกก่อนเลยนะมาจากหน่วยงานสำคัญเนี่ยเพราะอย่างเช่นนะฮะ3หน่วยงานที่ผมก็คิดว่าเวลานี้เขาก็ ต้องรู้แล้วล่ะว่า มีสิ่งที่เขาจะต้องไปปรับปรุงหนึ่ง งานข้อมูลจากกองระวังแผ่นดินไหวนี่เป็นชื่อกองนะ กรมอุตุนิยมวิทยาอันนั้นท่านรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าท่านอาจจะไม่มีระบบในการสื่อสารออกมาให้ประชาชน ทั่วไป แต่อย่างน้อย ข้อมูลของท่านควรจะถูกแปลเป็นไม่รู้กี่ภาษาละ ใครก็ตามที่จะเป็นภาคประชาสังคมไปช่วยท่านได้ช่วยเถอะช่วยทำให้ภาษาของเขาที่มันออกมาเป็นภาษาทุกคนทางการเนี่ยผมแนะนำว่าออกภาษาไทยเป็นหลักนะ แล้วประเดี๋ยวเนี่ยค่อยให้ผู้ที่มีความชำนาญในภาษานั้นนะเอาฐานของข้อมูลที่ถูกต้องนั้นเนี่ยไปแปลงให้เป็นภาษาอื่นโดยใช้ให้แน่ใจว่าแปลถูกนะ แล้วถ้าจะท่านออกแถลงทีนี้ท่านจะบอกเลยว่าท่านจะแถลงทุกต้นชั่วโมง ท่านจะแถลงทุกครึ่งชั่วโมง หรือท่านจะแถลง3 ชั่วโมงเดี๋ยวมาพบกันใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะได้ทำให้คนที่กำลังเฝ้ารอข้อมูลจากหน่วยของท่านเนี่ยเขาจะรู้ว่าควรจะรอยังไง นะ สองนอกจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเขารู้ในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วต่อมาก็คงจะเป็นปภ.ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน 3กสทช.ก็ มีหน้าที่ที่จะบอกกล่าวเพราะว่าท่านคุมสื่อทั้งหมดอยู่ ท่านจะได้บอกว่านี่คือข้อมูลที่ต้องการให้สื่อทุกสื่อเอาไปออกแต่ถ้าสื่อไหนยังไม่ออกเช็คกสทช.ว่านี่คือข้อมูลสาระสำคัญที่ใช้ไปออกและจะออกทุกๆกี่ชั่วโมงกี่นาที รอบเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับส่วนหน่วยราชการต่างๆตั้งแต่โยธาไปจนถึง สมาคมวิศวกรรมสภาสถาปนิกสภา วิศวกรรมต่างๆก็จะได้เชื่อมต่อแล้วจะได้บอกว่าเอาล่ะ เรามี นักเทคนิคที่จะบอกได้ว่ารอยร้าวรอยเบี้ยวรอยอะไรต่างๆแบบไหนควรระวังแค่ไหนแล้วควรจะอยู่ห่างมันหรือไม่ อันหนึ่งที่ต้องชมนะคุณจิระ เขื่อนนี้เขาเร็วมากเขาออกแถลงเลยว่าเขื่อนเขาปลอดภัย โรงไฟฟ้าต่างๆเขาแถลงเร็วมากว่าโรงไฟฟ้าเขาโอเค และการที่มันเกิดแผ่นดินไหวไซส์ขนาดนี้นั้นเนี่ยก็ทำให้ผมนึกย้อนหลังไปในข่าวต่างประเทศใน2 สัปดาห์ก่อนที่ท่านผู้นำเมียนมาไปพบกับท่านปูติน แล้วก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเมียนมานั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอันนี้เขาคงได้เวลาในการทบทวนเยอะนะ ว่าเราจะเอาอยัางไง นะฮะ เห็นไหมครับว่าหนึ่งเหตุการณ์แล้วเราก็รู้แล้วว่า เรื่อง after shock จะตามมา แต่การให้ข้อมูลเรื่อง after shock อาจจะไม่สำคัญกับเรื่องข้อมูลว่าแล้วเธอออกเพราะยังไงผู้บริหารสถานที่เนี่ยเขามีทักษะในการบริหารที่ไม่เท่ากันนะ ผมคิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด โรงพยาบาลคงไม่สามารถ คือโรงพยาบาลเนี่ยก็แผนรองรับอัคคีภัยเนี่ยเขามีแน่นอนนะแล้วก็ซ้อมบ่อยๆนะ แต่อัคคีภัยมันไม่เกิดขึ้นทุกตึกพร้อมกันไงคุณจิระ
อืม
แต่พอแผ่นดินไหวเนี่ยมันทุกตึกนะ เพราะนั้นเนี่ยจะถามว่าให้ทุกตึกแห่กันลงมาให้หมดเนี่ยมันไม่มีสนามหญ้าไหนมันรับได้หมดหรอกแล้วลงมาแล้วก็บางโรงพยาบาลก็ต้องผ่าตัดกันต่อที่สนามนะ มาผ่าตัดริมฟุตบาทก็มีนะ อันนั้นเข้าใจได้เลยถ้านั้นแปลว่าเขาจะต้องมีเราเนี่ยคงไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญแทนเขาหรอกแต่เมื่อเขาเอา ความเสี่ยงนี้ขึ้นไปอยู่บนแผนบริหารเขาแล้วทีนี้ผมคิดว่าเขาก็จะต้องแยกแล้วว่าตึกไหนบ้างก่อสร้างแบบมีแผนรองรับแผ่นดินไหว คือตึกก่อน 50 นะ ส่วนตึกก่อน 50 ถามว่าต้องตื่นเต้นวิ่งกันให้หูดับตับไหม้เลยหรือไม่ผมคิดว่าวิศวกรประจำสถานที่เมื่อร่วมกับผู้ประเมินภายนอกในที่สุดจะสามารถบอกได้ว่าชั้นไหนมุมไหนช่องไหน บริเวณไหนที่น่าจะปลอดภัยกว่าบริเวณอื่น ในเวลานี้ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าปล่องลิฟต์เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรง ทางบันไดหนีไฟจะค่อนข้างแข็งแรง คิดต่อไปอีกว่าแล้วใครควรจะลงก่อน นะ กรณีอีกเหมือนกัน ทุกวันนี้ผมก็ต้องชื่นชมนะแฟลตการเคหะเขายังนิ่งเฉยเลยนะ แฟลตการเคหะแฟลตดินแดงแล้วก็แฟลตตำรวจแฟลตทหารเนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่นะยังไม่ได้มีประเด็นพวกนี้เท่าไหร่แต่ก็จะมีคำถามต่อไปต่อให้ อาคารคุณแข็งแรง คุณควรจะต้องย้ายผู้พิการผู้สูงอายุ ก่อนไหมนี่เป็นตัวอย่างของพวกนี้มันจะได้ไล่เรียงกันมาแล้วก็ตึกของโรงพยาบาลเนี่ย เต็มไปด้วยตึกใหม่ตึกเก่าคละกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นก็จะได้รู้ว่าอ้าว อะไรเป็นตึกที่ต้านทานแรงแผ่นดินไหวได้สะพานเชื่อมตามตึกต่างๆสะพานไหนที่ตรวจสอบไว้แล้วล่วงหน้าอย่างนี้แล้วก็เผยแพร่ออกไป เผยแพร่ให้คนรู้เหมือนกับบอกทางหนีไฟอย่างนั้นนะครับใครที่เข้าไปใช้บริการอยู่จะได้รู้ว่าหรือคนที่เป็นพนักงานประจำอยู่ที่นั่นเขารู้ว่าอ๋ออันเนี้ยเส้นทางนี้อย่าใช้เส้นทางนี้ให้ไปนี่เป็นตัวอย่างนะครับ และถ้าเกิดฝนตกล่ะ ฝนตกคนออกนอกอาคารไม่ค่อยได้ ไอ้เรื่องเปียกฝนไม่กลัวหรอกกลัวเรื่องฟ้าผ่า นะหรือว่าเป็นกรณีที่ว่าแล้ว มันเป็นกลางคืนแสงส่องสว่างไม่มีทำยังไงของพวกนี้เป็นของที่ ก็เดชะบุญนะครับคราวนี้ความสูญเสียในไทยเนี่ยยังถือว่าน้อยนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นการปลุกตื่นละว่าเราก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงว่านั้นประเทศไทยมีพื้นที่ที่รับแรงกระแทกส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเหนือภาคตะวันตกแล้วก็ หย่อมพื้นที่ภาคกลางที่อยู่บนดินเลน ดินเหนียว อันนี้จะรับแรงกระแทกเยอะสังเกตว่าทั้งหมดเนี่ยแถวอีสานไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ นะภาคใต้ไม่เป็นประเด็นยกเว้นตอนนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุผมก็บินลงภาคใต้แล้วไปที่ภูเก็ตผมก็เช็คเลยเขาบอกว่าผู้คนก็เตรียมตัวเลยเตรียมรับเรื่องทั้งแผ่นดินไหวและสึนามิ ผมถือว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นเมืองมีประสบการณ์เนี่ยเขาจะปลุกตื่นเรื่องนี้ได้เร็วกว่าการพร้อมอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญ โดยสรุปแล้วบทสนทนาในวันนี้ของเราคงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหวคุยกันหรอกครับ แต่เป็นเรื่องการสนทนาเกี่ยวกับการสื่อสาร สาธารณะ
ครับ
การนัดหมายเวลา การ ดึงตัวผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เอามายืนยันบอกกล่าวแล้วก็บอกเป็นรายพื้นที่เท่าที่มันจะสามารถทำได้ นัดเวลากันว่ากี่โมงจะเป็นเรื่องของอะไรแล้วก็มีคนแปลภาษาเลยเพราะว่าในประเทศไทยปัจจุบันมีคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักเนี่ยอยู่เยอะมาก ถ้าทำเป็นระบบการสื่อสารแบบนั้นได้ผมเชื่อว่าอะไรๆก็จะดีขึ้น ส่วนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ สาธารณูปโภคพื้นฐานอะไรที่สามารถใช้ได้ และกำลังเปิดใช้ในอีกกี่ชั่วโมง ประกาศล่วงหน้าที
ครับ
ไอตอนปิดเนี่ยประกาศเร็วพร้อมกันเลยนะแต่ตอนบอกว่าอะไรใช้ได้กี่โมงเนี่ยมัน ไม่ค่อยชัด แล้วก็จริงๆแล้ว ก็ต้องเห็นเป็นตัวอย่างเลยนะครับรอบนี้ที่ว่า ป้ายโฆษณา ก็ยังไม่ร่วงนะ มีเครนร่วงแต่ว่าป้ายโฆษณาไม่ร่วง ก็ถือว่าเอาละไอ้เรื่องเหตุวาตภัยฝนตกหนักหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ได้มีการตรวจเช็คกันพอสมควรนะครับ เรากำลังอยู่ในยุคที่ เปลี่ยนไปละ เมื่อก่อนคำว่าแผ่นดินไหวไม่อยู่ในพจนานุกรมฝั่งเราเท่าไหร่เลยนะครับนอกจากเป็นเรื่องที่กฎหมายสั่ง วิศวกรของกรมโยธากำหนดสำหรับอาคารสูง ต่อไปนี้เราเห็นแล้วว่า สระว่ายน้ำบนชั้นบนๆนั้นเนี่ย ถามว่ายังอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไงก็ไม่มีใครพังลงมานะแล้วผมก็เช็คแล้วว่าในญี่ปุ่นในอินโดนีเซียเขามีสระว่ายน้ำบนชั้นบนๆของตึกไหมมีเพียบเลยครับ แต่ว่าออกแบบอาคารไว้ตั้งแต่ต้นซึ่งผมเข้าใจว่าของเราก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่คำถามคือว่างั้นต้องมีกติกากันไหม เพราะเราก็เห็นเลยนะ ว่า ถ้าเกิดมีเด็กเล่นห่วงยางเป็ดกันอยู่บนสระนะแล้วมันเขย่าเขย่าอย่างนั้นคุณแม่กระโดดลงไปช่วยไม่ทันหรือคุณแม่โดดลงไปเหอะ หลุดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันเนี่ยนะว่าระบบการป้องกันตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มมีกติกามีอะไรต่างๆต่อไป รวมความแล้ว ถือว่าปลุกตื่นครั้งนี้ เสียหาย แต่ไม่ร้ายแรงจนเกินไป การกู้ภัยยังต้องดำเนินต่อไปแต่ว่า ไหนๆก็ปลุกแล้วต้องตื่นนะครับ
ก็เรียกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ หลายคนบอกว่า ถ้ามามองย้อนหลังถอดบทเรียนเนี่ยมันก็จะเห็น ข้อเสนอแนะหลายอย่าง แต่ว่าปัญหาคือว่าเราก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปแล้ว อย่างเช่นสึนามิเนี่ยมีการพูดถึงคณะกรรมการภัยพิบัติแห่งชาติ มีการพูดถึงการแจ้งข่าวสารที่รวดเร็วกว่านี้นะฮะ หลายคนก็เลยรู้สึกว่า ก็ถอดบทเรียนกันแล้วเสร็จแล้วก็ลืม พอเกิดเหตุการณ์ก็มานั่งถอดกันอีกที เราไม่สามารถรับมือได้จริงๆ อย่างทันท่วงทีตรงนี้เป็นปัญหาหรือเปล่าอาจารย์
สำนึกที่แท้จริงที่ผมคิดว่าตั้งแต่เราสนทนาเรื่องโลกร้อนฝุ่นควัน มาถึงวันนี้มีเรื่องน้ำท่วมอีกต่างหากนะครับภัยร้อน แล้วมาถึง นี่ทำให้คนเห็นเลยว่า เอาเข้าจริงแล้ว มนุษย์เราทั้งหมดสังคมเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ พึ่งพาสภาวะแวดล้อมและธรรมชาติมาก ต่อให้มีเทคโนโลยีก็เถอะ เห็นไหมล่ะเทคโนโลยีในการที่เรียกว่า push message ออกได้เป็นเสร็จ ที่ไปเป็นหลายแสนออกไปหาคนเป็น10ล้าน20ล้านคนได้เทคโนโลยีมีไหมมีกฎหมายเขียนไว้แล้วแล้วยังเขียนกติกามีเปล่ามีแต่มันไม่ออก มีเทคโนโลยีแล้วนะ และยังไม่นับอีกนะว่าเดี๋ยวยังจะต้องมีภัยอื่นๆตามเข้ามาให้ได้ทดสอบเราอีกเยอะเลย หนึ่งตั้งสำนึกไว้ว่า เราพึ่งพาธรรมชาติเยอะมาก และเราเบรกมันเองก็ไม่ได้ เราก็รู้ ควันไฟฝุ่นควันที่มันสูดกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้มาจากธรรมชาติสักเท่าไหร่หรอกมาจากมนุษย์ทั้งนั้นเลยพูดกันก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ แล้ว แผ่นดินไหวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงถ้าน้ำทะเลยกตัวไม่ต้องพูดถึง สึนามิมาเราก็ผ่านกันมาแล้ว เพราะนั้นอย่าได้หลงลืมมันคืออยู่ในสำนึกไงคุณจิระสำนึกเสมอว่าเราในตัวนิดเดียวจริงๆนะสังคมที่ว่าจะรวยแค่ไหนก็ตามเหอะ ก็เล็กกระจิ๋วหลิวเดียวเมื่อเทียบกับ พลังของธรรมชาติ อยู่พ้องกับเขาเหอะศึกษาเขาเถอะถนอมเขาเถอะแล้วก็เตรียมรับเถอะว่ายังไงยังไงเขาอาละวาดแน่แล้วเขาอาละวาดแล้วเราจะให้เสียหายน้อยที่สุดอย่างไรการสื่อสารระหว่างกันตั้งแต่ก่อนมีภัย สื่อสารเกี่ยวกับระหว่างมีภัยหรือก่อนมีภัยระหว่างมีภัยและทันทีหลังมีภัยคือการให้กำลังใจกันและกัน ผมต้องชื่นชมนะครับ มีวิศวกรรมมีวิศวกรอาสาจำนวนมากเลยออกมาแล้วประกาศว่ายินดีนะจะไปช่วยตรวจดูเบื้องต้นให้ อย่างน้อยประชาชนบอกว่า ก็ยังดีอ่ะเพราะถ้าทุกอย่างโยนใส่รัฐท่าเดียวมันคงไม่ไหวหรอกแรงของรัฐเขามีแค่นี้แหละ แต่ว่า เราได้เห็นนะว่าการให้ข่าวสาร ถูกเรื่องถูกเวลา แม่นยำแล้วก็ไม่ถึงขนาดที่จะบอกล่วงหน้าได้หรอกแต่มันทำให้ ความสามัคคีใน ผู้คน กำลังใจก็ดี เขารู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรเราก็จะก้าวผ่านมันไปได้ด้วยกันครับ
อาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่นำเอา เรื่องของการรับมือสถานการณ์วิกฤตมาคุยในวันนี้นะครับ ก็ คงจะต้องมีอะไรต้องทำอีกหลายอย่าง นับจากนี้ไปจากบทครั้งนี้วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ